ปัจจุบันมีการคาดการณ์ไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การค้าในโลกออนไลน์จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และจะเพิ่มสูงขึ้นถึง สองจุดศูนย์ และ สองจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อเมริกา ยุโรป และลาตินอเมริกา ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการขยายตัวของการค้าโลกออนไลน์อย่างก้าวกระโดดการค้าออนไลน์จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างโอกาส และช่องทางการค้าทั้งในและต่างประเทศ ในส่วนของประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญกับการพัฒนา สนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ให้สามารถแข่งขันได้ในประเทศและในเวทีโลก โดยเฉพาะในเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ที่เทคโนโลยีการสื่อสารและการค้าออนไลน์ เข้ามามีบทบาทในการดำเนินธุรกิจมากขึ้น ล่าสุด กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ร่วมกันจัดโครงการ บูรณาการพัฒนาศักยภาพ เอส เอ็ม อี ด้านการค้าออนไลน์อย่างครบวงจร เพื่อเชื่อมต่อกิจกรรมอบรมสัมมนาด้านการค้าออนไลน์ให้แก่ เอส เอ็ม อี ตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจจนสามารถส่งออกได้
เมื่ออบรมแล้วนะคะทั้งสองทั้งตั้งแต่ระดับต้นระดับกลางนะคะ ผู้ประกอบการก็สามารถเข้าสู่ตลาดออนไลน์ได้ เช่น ตลาดของกรม พัฒนาธุรกิจก็คือ ไทยคอมเมิร์ซสโตร์ ดอท คอม นะคะ Thailand Best แล้วก็ ไทยเทรด ดอท คอม นี่ก็เป็น Marketplace ที่เราสร้างไว้รองรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมหรือรับการพัฒนา
โครงการนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับการพัฒนาตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ระดับกลางจนถึงระดับสูง ตลอดจนอบรมเชิงปฏิบัติการ พร้อมให้คำปรึกษาแก่ เอส เอ็ม อี ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคที่มีกว่า ยี่สิบ รุ่นต่อครั้งต่อปี โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งเป้าไว้ว่าจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เอส เอ็ม อี อีกกว่า สามพัน ราย โดยเป็น เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพในการส่งออก หนึ่งพัน รายทั้งนี้คาดว่าในอีก สาม ปี จะช่วยพัฒนาความรู้ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย พร้อมต่อยอด เอส เอ็ม อี เข้าสู่ตลาดออนไลน์ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังบอกอีกว่าการพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้เข้าสู่การค้าออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ก่อนอื่นจะต้องมีการผลักดันให้ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจผ่านอีคอมเมิร์ซ ซึ่งปกติจะเป็นบุคคลธรรมดามาขึ้นทะเบียนให้เป็นนิติบุคคลมากขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการค้าขาย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์
กลุ่ม ผู้ค้าออนไลน์ที่มีเครื่องหมายนี้ก็มีความเชื่อถือได้ เพราะว่ากรมได้ ตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้ ก็ถ้าหากว่า มีการไม่ส่งสินค้าตามของอะไรต่างๆก็สามารถแจ้งกลับมาที่กรมได้แล้วก็จะดำเนินการต่อให้
ทั้งนี้ปัจจุบันมี เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศจำนวน สอง ล้านราย แบ่งเป็น เอส เอ็ม อี ที่จดทะเบียนนิติบุคคลจำนวน หกแสน ราย ซึ่งหาก เอส เอ็ม อี ทุกรายสามารถเข้ามาอยู่ในระบบจดทะเบียนได้ในอนาคต รวมทั้งได้รับข้อมูลองค์ความรู้ในการพัฒนาศักยภาพอย่างเป็นระบบ เอส เอ็ม อี ไทยจะขยายโอกาสทางการค้า และสร้างรายได้จากการค้าออนไลน์ในเวทีโลกได้